สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูนิ้งในวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูก็จะสอนเรื่องคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา คุณครูก็จะทบทวนสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปในครั้งที่แล้วก่อนนะคะ นักเรียนจำได้ไหมว่าคำที่ประวิสรรชนีย์คืออะไรจำได้ไหมคะคำที่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่ประสมกับสระอะไรลูกสระอะนั่นเองนะคะ แล้วเราก็เห็นรูปสระได้ชัดเจนเลยนะคะ อย่างเช่นคำว่า มะ อ่ะมะม่วง อ่ะมีคำว่าอะไรอีกนะคะที่เราเห็นรูปสระได้ชัดเจนเลย มะนาวมะพร้าวอ่ะแบบนี้เราเห็นนะคะเห็นรูปสระก็คือวิสัญชนีนั่นเอง ตัวนี้นะคะก็คือเรามีชื่อเรียกเขาว่าวิสัญชนี เรานำวิสัญชนีเนี่ยมาเขียนเป็นเสียงสระอะค่ะนะคะเราจึง อ่ะเรียกเขาว่าวิสัญชนีนั่นเองนะ อ่ะที่เราเรียกสระอะสระอะนั่นแหละลูกชื่อจริงๆเขาคือวิสัญชนีนะคะ แบบนี้นะคะคือคำที่ประวิสรรชนีค่ะ ต่อมาค่ะเรามาเรียนเนื้อหาในส่วนของวันนี้กันดีกว่า นั่นก็คือเรื่อง คำที่ไม่ประวิสรรชนีค่ะ ไปดูกันเลย คำที่ไม่ประวิสรรชนีก็คือคำที่อ่านออกเสียงประสมกับสระอะ แต่ว่าไม่มีอะไรลูก ไม่มีรูปสระอะนั่นเองค่ะ หรือไม่มีวิสัญชนีนั่นเองนะ เวลาที่อ่านออกเสียงจะอ่านเสียงอะเพียงแค่ครึ่งเสียงเท่านั้นค่ะ ไม่ต้องอ่านเต็มเสียงนะคะ มาดูตัวอย่างคำกันค่ะ เช่นคำว่าเดี๋ยวนักเรียนอ่านตามครูนะ ฉลาม ถนน ผกา เสมอ สี่คำนี้นะคะ นักเรียนสังเกตไหมว่าบางคำก็เป็นอักษรนำ เห็นไหมลูก เอ๊ะ มีคำไหนบ้างที่เป็นอักษรนำ มาวิเคราะห์กันค่ะ คำแรกนะคะ คำว่าฉลามเป็นอักษรนำไหมลูก อักษรนำเนี่ยที่ต้องอ่านแบบสองพยางค์ จะมี คำที่ครูเนี่ยให้ท่องจำนักเรียนจำได้ไหม ก็คือสูงกลางนำต่ำเดี่ยว ดูซิว่าฉลามใช่ไหม ชอชิงคืออักษรสูง ลอลิงคืออักษรต่ำเดี่ยว ดังนั้นเป็นอักษรนำค่ะ จะต้องใส่สระอะที่พยางค์หน้า และใส่อ่านหอหีบที่พยางค์หลังนะคะ เอาหอหีบเข้าไปผสมด้วย ถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นหน้าตาของเขาก็ตามนะ มาดูคำต่อไปค่ะ คำว่า ถนน ถนน ถนนก็เป็นอักษรอะไรลูก อักษรนำนั่นเองนะคะ เพราะว่าถอถุงคืออักษรสูง นอหนูคืออักษรต่ำเดี่ยว เพราะฉะนั้นต้องอ่านแบบอักษรนำค่ะ ต่อมาค่ะ ผกา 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 เป็นอักษรนำไหมลูก ไม่เป็น เพราะว่าอะไรคะ ผอผึ้งเป็นอักษรสูง อ่ะใช่ แต่ว่ากอไก่เป็นอักษรกลาง เพราะฉะนั้นไม่ใช่อักษรนำนะ ผกานะคะ แปลว่าดอกไม้นะคะ ต่อมาค่ะคำสุดท้ายเสมอ เสมอ เสมอก็เป็นอักษรนำเช่นกันนะคะ เพราะว่าสอเสือคืออะไรลูก สอเสือก็คือ อักษรสูง มอม้าก็คืออักษรต่ำเดี่ยวนั่นเองค่ะนะคะ ไปดูตัวอย่างคำแล้วอ่านไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ ฝึกอ่านคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์กันค่ะ อย่าลืมนะ คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์จะต้องอ่านออกเสียงอะเพียงแค่ครึ่งเสียงเท่านั้น คือเราไม่ต้องออกเสียงอะมากนะคะ ไม่ต้องออกแบบเต็มเสียง เราจะไปเน้นหนักเสียงที่เราออกเนี่ยที่พยางค์หลังนะคะ ดังตัวอย่างต่อไปนี้เลยค่ะ เช่นคำว่าสลัด เห็นไหมคะ สลัด เราจะเน้นหนักตรงคำว่าหลัดนะคะ คำนี้ก็เป็นอักษรนำเช่นกันนะคะ ไม่อ่านว่าสลัด แต่อ่านว่าสลัดนะคะ เพราะว่าสอเสือเป็นอักษรสูง ลอลิงเป็นอักษรต่ำเดี่ยว จะต้องอ่านแบบหอนำนั่นเองค่ะ อืม ทีนี้นักเรียนอ่านตามครูนะคะ สลัด ธนู ทหาร อ่า ไปดูต่อกันค่ะ มาฝึกอ่านต่อนะคะ เกษตร ขบวน เฉลย อีกครั้งค่ะ เกษตร ขบวน เฉลย มาเล่นเกมทายคำที่ไม่ประสม อ่า ไม่ประวิสรรชนีย์กันดีกว่าค่ะ นะ ออกเสียงอะ แต่ว่าไม่มีรูปอะนะคะ ให้นักเรียนหาคำมาใส่ในช่องที่เป็นคำถามนี้นะคะ นักเรียนดูคำที่ครูให้มาค่ะ เป็นคำใบ้นะคะ ดูซิว่าคำใบ้ที่ให้มาเนี่ย มันน่าจะเป็นเกี่ยวนะคะ เกี่ยวเนื่องกับคำที่เป็นคำตอบนะคะ ที่ไม่ประวิสรรชนีย์อย่างไรนะคะ อย่างภาพแรกนะคะ เป็นภาพเด็กชายนะคะ กำลังทำอะไรลูก กินข้าวนะคะ กินอาหารนั่นเองนะ ภาพที่สองก็คือเป็นรูปอะไรลูก เป็นรูปอาหารนะคะ เอ๊ะ สองคำนี้นะ น่าจะเกี่ยวกับคำว่าอะไรที่เป็นคำตอบ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ใครนึกออก น่าจะเป็นอะไรเอ่ย อร่อยนั่นเองนะคะ คำตอบ ก็คือคำว่าอร่อย อร่อยไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ ออกเสียงอะ แต่ว่าไม่ประวิสรรชนีย์นั่นเองนะ ดังนั้นคำนี้จึงเป็น คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ค่ะ นักเรียนออกเสียงตามครูอีกครั้งค่ะ อร่อย อร่อยนะคะ ไปดูเกมต่อไปค่ะ เออ เกมเดิม อ่ะ กติกาเดิมเลยนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนรูปภาพค่ะ นักเรียนดูซิว่าน่าจะเป็นคำตอบว่าอะไรคะ อ่ะมีรูปภาพนะคะ เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งนะของร่างกายมนุษย์ค่ะ อวัยวะส่วนนี้นะคะ สามารถทำไมลูกได้กลิ่นนะคะ น่าจะแปลว่าอะไรลูก น่าจะเป็นคำตอบว่าอะไร ไปดูเฉลยกันค่ะ บางคนนี้ตอบได้แล้วนะ คือคำว่าจมูกนั่นเองนะคะ จมูกนะ เป็นอักษรนำด้วยนะคะ จอจานคืออักษรกลาง มอม้าคืออักษรต่ำเดี่ยว เพราะฉะนั้นจะต้องอ่านแบบอักษรต่ำเดี่ยว อักษรนำนะคะ อ่ะใส่อะที่จอจาน แล้วก็ใส่หอหีบที่หน้ามอม้านะคะ อ่านว่าจมูก ไม่อ่านจมูกนะลูก อ่ะ อ่านพร้อมครูอีกครั้งค่ะ จมูก โอเค ไปต่อค่ะ มาดูเกมสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็จะให้นักเรียนเนี่ยดูซิลูกว่าสองรูปภาพนี้น่าจะเป็นคำว่าอะไรที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ ภาพแรกนะคะ เป็นเด็กชายนะ ผมสีน้ำเงินเลย กำลังนำเหรียญนะคะ ใส่กระปุกนั่นเองนะคะ เป็นการออมเงินนะคะ ต่อมาภาพที่สองค่ะ มีตัวภาษาอังกฤษเป็นคำใบ้ค่ะ เป็นคำ อ่า เป็นสถานที่สถานที่หนึ่งนะลูก เอ๊ะ เป็นอะไรเอ่ย อ่ะ ลองดูซิ ลองดูซิ น่าจะเป็นอะไรคะ อ่ะ มีตัวภาษาอังกฤษด้วย ดูซิ B A N K นะคะ คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่าอะไรเอ่ยนะ เป็นคำภาษาอังกฤษ เราไปดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ เพราะว่า B A N K นะคะ เป็นคำตอบนั่นเองนะ ใครทราบบ้างว่าแปลว่าอะไรนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ก็คือคำว่าธนาคารนั่นเองค่ะ ธนาคารนะคะ อ่า คือเฉลย ธนาคารเห็นตรงทะไหมลูก มันไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ เราไปดูการบ้านกันดีกว่าค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ถ่ายวิดีโอตนเองออกเสียงคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ต่อไปนี้ค่ะ มีทั้งหมด แปด คำ นักเรียนก็ถ่ายวิดีโอนะคะ ส่งให้คุณครูดูทางแชทส่วนตัว คุณครูก็จะดูว่านักเรียนเนี่ยอ่านออกเสียงถูกต้องหรือไม่นะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ให้นักเรียนนะคะ ไปถ่ายวิดีโอได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ